ในสถานการณ์เชื้อมฤตยูโควิดระบาด ปฏิเสธไม่ได้ว่าหน้ากากอนามัยกลายเป็นสิ่งที่ต้องการของประชากรทั่วโลก และมีการผลิตออกมาจำนวนมหาศาล ก่อให้เกิดขยะพลาสติกในแบบที่ควบคุมไม่ได้ แล้วสุดท้ายไปจบที่ไหน ข้อมูลของสหภาพระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติพบว่า แต่ละปีมีขยะพลาสติกลอยไปบรรจบกันที่มหาสมุทรกว่า แปด ล้านตัน ขณะที่สัตว์ทะเลเช่น เต่ากว่า หนึ่งแสนตัว และนกทะเลอีกกว่า หนึ่งล้านตัว ในแต่ละปีต้องตายเพราะขยะเหล่านี้ จากในคลิป องค์กรพิทักษ์สัตว์ในอังกฤษกำลังให้ความช่วยเหลือนกที่มีหน้ากากอนามัยพันติดอยู่ที่ขา ภาพจากยอร์กเชียร์ประเทศอังกฤษ มีคนแจ้งไปที่โรงพยาบาลและศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่า ว่าพบเป็ดป่าตัวหนึ่งที่มีหน้ากากอนามัยคล้องติดอยู่ที่คอ นักประดาน้ำพบสิ่งที่เรียกว่าขยะโควิด ทั้งถุงมือยาง หน้ากากอนามัย ขวดเจลล้างมือจำนวนมหาศาล ซ่อนอยู่ใต้เกลียวคลื่นของมหาสมุทรเมดิเตอร์เรเนียน เกิดสัญญาณเตือนมากมายในทุกๆปีที่ผ่านมา และไม่มีท่าทีจะลดลง ที่น่ากังวลคือไมโครพลาสติกที่เข้ามามีบทบาทในห่วงโซ่อาหาร ปลาเล็กปลาน้อยจะกินไมโครพลาสติกเหล่านี้เข้าไป และสุดท้ายมลพิษที่มนุษย์สร้างขึ้น ก็วนกลับมาหาเรา ผ่านอาหารทะเลที่เราบริโภคแบบไม่รู้ตัว ไม่มีใครรู้ว่าเราจะอยู่กับโควิดไปอีกนานแค่ไหน แต่เราช่วยแบ่งเบาและทิ้งขยะโควิดได้อย่างถูกวิธี เพียงแยกประเภทของขยะให้ชัดเจน ตัดสายคล้องหน้ากากทุกครั้งก่อนทิ้ง และหันมาสวมหน้ากากผ้าใช้ซ้ำที่ได้มาตรฐาน ไม่เพียงช่วยลดขยะพลาสติก แต่ยังช่วยชีวิตเพื่อนร่วมโลกให้ปลอดภัยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจาก psi saradee ช่อง เก้าสิบเก้า ช่องสารคดีมีชีวิต